หมอให้คำแนะนำดีครับก็เลยตัดสินใจทำเลยวันนั้น
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อบอสครับ
ชื่อนางค่ะ
รู้จักผ่านไอ้นี่ Facebook ครับผมก็ลองเข้ามาปรึกษาครับแล้วก็หมอให้คำแนะนำดีครับก็เลยตัดสินใจทำเลยวันนั้น
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือดัดรอบสองแต่พอมาปรึกษาหมอว่าสมควรดัดนะอะไรเงี้ยก็ โอเคค่ะ ก็คือดัดเลยไม่ตัดสินใจอะไรเยอะพึงพอใจมากหมอพูดจาดี มือเบาแล้วก็เรื่องการเคลียร์ช่องปากนี้ก็คือดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าฟันรู้สึกสะอาดมาก ค่ะก็แนะนำเป็น Dental Image นะคะ ที่สาขาพญาไทค่ะ ก็คือมีคนรู้จักเยอะหมอทำดีแล้วก็เดินทางสะดวกค่ะเดินมา BTS ก็ได้ แล้วก็คนที่อยู่ไกลก็คือขึ้นทางด่วนลงมาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วก็หมอพูดจาดี พูดเพราะมือเบาค่ะ แนะนำค่ะ